สวัสดีค่ะ วันนี้แผนกผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลห้วยเม็ก ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการบริจาคอวัยวะและดวงตา ร่วมกับสภากาชาดไทย การบริจาคอวัยวะ สร้างกุศลผู้ให้ สร้างชีวิตใหม่ผู้รับ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกมลี แสนบุตรดา หัวหน้างานแผนกผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลห้วยเม็ก ผู้รับผิดชอบงานการบริจาคอวัยวะและดวงตา ขออนุญาตเชิญชวนผู้ที่สนใจเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อบุญในครั้งนี้ ท่านใดที่ประสงค์และสนใจ เรื่องการบริจาคอวัยวะและดวงตาให้แก่เพื่อนมนุษย์เพื่อเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เราเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสื่อกลางในการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ความประสงค์ของท่านได้ ต่อไปเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์จากศูนย์ดวงตาและศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย
ได้ยินได้ฟัง ในเรื่องเล่าบางส่วน เกี่ยวกับคุณหมอท่านหนึ่ง ซึ่งท่านนั้น เป็นผู้ที่รักษาคนไข้ มาเป็นระยะเวลายาวนาน ต้องใช้ดวงตาเพ่งมอง ในสิ่งที่ผิดปกติในร่างกายของผู้ป่วย ซึ่งใช้เวลายาวนานตลอดมา ช่วยเหลือให้ คนป่วย เป็นร้อยเป็นพันเป็นคนที่ป่วยนั้น ได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ การที่เพ่งมองอย่างค่ำเข่ง มาตลอดระยะเวลาอันยาวนานของคุณหมอเอง ก็เกิดเป็นอุปสรรค ทำให้ดวงตาของท่านนั้น ผ้า มองแล้วไม่ค่อยชัด เกิดอาการ ที่ อักเสบขึ้นที่ที่ดวงตาของท่าน ต่อมาทราบข่าวว่า ดวงตาท่านท่านเกิดอาการเสื่อม เกือบจะที่จะต้องสูญเสียดวงตา แต่ก็ยังดีที่ยังมีผู้ใจบุญ ที่สละดวงตา ให้กับสภากาชาดไทย ได้นำมาเพื่อที่ เปลี่ยนดวงตาให้แก่คุณหมอ ซึ่งถือว่า ในสิ่งที่ท่าน ที่มีใจเป็นกุศล ได้สร้างทานบารมี ด้วยการบริจาคดวงตา มาให้กับบุคคล ทั่วไป ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคุณหมอ ก็ได้รับการผ่องถ่ายเปลี่ยน กระจกตา ในข่าวครั้งนั้น ก็สามารถ ที่จะช่วยให้คุณหมอนั้น ได้เปลี่ยนดวงตา ได้เปลี่ยนแก้วตากระจกตา กลับมาสามารถที่จะ มีดวงตาที่ มองเห็น คุณหมอก็ได้เห็น ก็ได้ทำการรักษา ผู้ป่วยสืบต่อไป จึงเห็นได้ว่าการที่เราท่านทั้งหลายได้ทำบุญทำกุศล บริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำไปเปลี่ยน ผ่องถ่ายให้แก่บุคคลที่เจ็บไข้ได้ป่วย ได้กลับมาสู่สภาพที่ยังคงปกติได้อยู่ในโลกอันโสภานี้ได้สืบต่อไป ก็ด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ได้ยอมรับที่บริจาคทำทาน ซึ่งถือเป็นการสร้างทานบารมีของท่าน มาในคราวครั้งนี้อาตมาภาพ ก็ เห็นว่า ท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีใจบุญเป็นกุศล ท่านสามารถ ที่จะสละ ดวงตาของท่าน บริจาคดวงตาของท่าน ให้กับสภากาชาดไทยได้ เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดแก่ บุคคลผู้รอคอย ความสว่างไสว การที่ท่านได้บริจาคทานบารมีในคราวครั้งนี้ ซึ่งเป็นทานบารมีอันยอดยิ่งอย่างนี้ อานิสงส์ก็เกิดขึ้นที่ท่านโดยปัจจุบันทันด่วน คือทำให้ท่านนั้น มีตาใน ตาที่อยู่ภายในใจอันบริสุทธิ์ ได้มองเห็น ในสิ่งที่ดีที่งาม เกิดความปิติขึ้นกับตัวเอง และเกิดชาติหน้าฉันใดแล้วในแต่ละภพแต่ละชาติ ก็คิดว่าดวงตาของท่านนั้น จะสว่างไสวสดใสสง่างามติดตามตัวท่านไปตลอด จึงขอเจริญพรมาเพื่อ เชื้อเชิญ ท่านพุทธศาสนิกชนท่านสาธุชนโดยทั่วไป ได้มาพิจารณาเห็นถึงคุณค่าดวงตาของเราที่มีอยู่กับตัว ในโอกาสที่เราถึงเวลาอันสมควร จะละ จากโลกนี้ไป ได้มาพิจารณาดูว่า ถ้าเราได้ บริจาค บอกกล่าวให้กับสภากาชาดไทย ได้รับทราบเจตจำนงเจตนาเพื่อจะมอบดวงตาสละดวงตาให้แก่ ประโยชน์ของ บุคคลโดยทั่วไปโดยผ่านทางสภากาชาดไทย ดังนั้นอาตมาขอเจริญพรขอเชื้อเชิญท่านทั้งหลายที่มีใจบุญได้รับไปพิจารณา เพื่อได้บริจาคดวงตาของท่าน เพื่อให้โอกาสคนอีก ร้อยร้อยคนพันคนที่ยังรอคอยอยู่ ที่เข้าคิวที่ลงทะเบียนรอการรับบริจาคดวงตา เพื่อจะได้ไปปรับเปลี่ยน กระจกตาให้แก่บุคคลผู้รอคอยจะได้รับโอกาสอันดีงามจะได้มองโลกอันสดใสสวยงาม ของเขาสืบต่อไปจึงขอเจริญพรและขอให้ท่านทั้งหลายที่มีใจเป็นกุศล ก็ขอบุญกุศลเหล่านั้นได้เป็นปฏิพรสะท้อนย้อนกลับคืนสู่ท่านด้วย ขอให้เป็นผู้ที่ปราศจากโรคาพยาธิ ให้มีความสุขมีความสงบ มีความร่มเย็น ปรารถนาสิ่งดีงามก็ขอให้สำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาขอเจริญพร
การปลูกถ่ายอวัยวะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย แต่การรับรู้เรื่องการบริจาคอวัยวะยังมีความเชื่อที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจอยู่มาก เช่น กลัวเกิดมาชาติหน้าไม่ครบ สามสิบสอง หรือยังทำใจไม่ได้ที่จะต้องให้อวัยวะแก่คนอื่น ดังนั้น วันนี้เราลองมาทำความเข้าใจเรื่องการบริจาคอวัยวะกันใหม่ จะได้รู้ว่าการบริจาคอวัยวะคืออะไรกันแน่ บริจาคอวัยวะกับบริจาคร่างกายไม่เหมือนกัน บริจาคอวัยวะคือการนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่ต้องการอวัยวะนั้นๆ ส่วนบริจาคร่างกาย คือไปเป็นอาจารย์ใหญ่สำหรับการเรียนของนักศึกษาแพทย์ หรือให้แพทย์ฝึกผ่าตัด ในประเทศไทยการนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยมีหลายอวัยวะได้แก่ ไตสองข้าง หัวใจ ปอดสองข้าง ตับ ตับอ่อน และยังรวมไปถึงเนื้อเยื่อ เช่น ผิวหนัง ลิ้นหัวใจ กระดูกและเส้นเอ็น กระจกตา อวัยวะที่นำไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยได้รับจากสองกรณีเท่านั้น คือ หนึ่ง จากผู้บริจาคเสียชีวิตสมองตาย ซึ่งในทางกฎหมายและทางการแพทย์ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้ว สอง จากผู้บริจาคที่ยังมีชีวิตอยู่ตามหลักเกณฑ์ที่ระบุตามข้อบังคับแพทยสภา คือผู้บริจาคและผู้รับอวัยวะต้องเป็นญาติโดยสายเลือดหรือสามีภรรยากันเท่านั้น การบริจาคอวัยวะเป็นการทำทานอันยิ่งใหญ่ สามารถต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ส่วนการบริจาคอวัยวะก็ง่ายมีหลากหลายช่องทางดังนี้ หนึ่ง กรอกเอกสารที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยหรือศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติตามแผนที่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ สอง โทร หนึ่งหกหกหก เพื่อขอให้ส่งเอกสารทางไปรษณีย์กรอกแล้วส่งกลับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ สาม ดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออร์แกนโดเนท ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช กรอกแล้วส่งเอกสารกลับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ สี่ ขอแบบฟอร์มได้ที่โรงพยาบาลและสำนักงานเหล่ากาชาดสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอทั่วประเทศ ห้า แจ้งความจำนงได้ตอนที่ไปทำบัตรประชาชนใหม่ที่สำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำเรื่องเรียบร้อยจะส่งบัตรประจำตัวผู้มีความจำนงบริจาคอวัยวะให้ตามที่อยู่ที่ได้ระบุไว้ปัจจุบันยังมีคนจำนวนมากที่มีความเชื่อว่าการบริจาคอวัยวะจะส่งผลเสียต่อชีวิตหลังความตายในรูปแบบต่างๆทำให้ผู้บริจาคอวัยวะยังมีน้อยสุดท้ายเราเชื่อว่าการให้ข้อมูลที่ได้กล่าวไปข้างต้นจะช่วยให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญมากขึ้นความดีที่ไม่สิ้นสุดคือการอุทิศอวัยวะเมื่อยามสิ้นสูญสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออร์แกนโดเนท ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยหรือโทร หนึ่งหกหกหก
สำหรับท่านที่มีความสนใจ สามารถรับข้อมูลข่าวสารและยื่นความประสงค์ได้ที่แผนกผู้ป่วยนอก ติดต่อ คุณกมลี แสนบุตรดา